วันนี้เราได้อะไรกินเอ่ย noodle noodle นะคะ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อสดนะคะ เราก็ได้ต้มน้ำซุปไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาต้มเส้นกันนะคะ วันนี้เราก็ได้เส้นหมี่นะคะ เราชอบเส้นหมี่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ได้เส้นหมี่แล้วก็เนื้อสดนะคะ เนื้อสดก็คือจะเอาเนื้อ หั่นบางๆแล้วก็จะเอามาลวกนะคะ ลวกแบบไม่ต้องสุกมากแล้วก็ไม่ใช่ดิบนะคะ เป็นเนื้อเขาเรียกเนื้อสดก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดลูกชิ้นนะคะ เดี๋ยวมา รอชิมด้วยกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นเส้นหมี่อย่างที่เราบอกนะคะ เราก็จะเอามาใส่ชามกันเลย นี่ นี่นะคะ เอาพอประมาณก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยถ้าอร่อยแล้วเราค่อยไปเอาอีกนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำซุป น้ำซุปแล้วก็ลูกชิ้นนะคะ ทุกคน นี่ อืม ชอบน้ำเยอะๆนะคะ ขอหยิบเลยนะคะนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นเนื้อสดนะคะ เนื้อสดที่เราพูดถึงอุ้ยตายแล้ว เอาง่ายๆนะคะ เอาง่ายๆ แล้วก็ต่อไปก็จะ <laughs> เรานี่ซกมกอ่ะซกมกจริงๆ อืม แล้วก็ผักชีนะคะ ผักชี ต้นหอม อืม นี่ พริกป่น น้ำตาล น้ำปลา เรียบร้อย เดี๋ยวไปทานกันไป เอาเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อสดนะคะ ไม่มีเนื้อเปื่อยนะคะ โห บรรยากาศแบบฝนตกข้างนอกแบบอึมครึมอึมครึมอากาศเย็นๆเนาะ ได้ก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ขาดขาดอะไรรู้ไหม ขาด ถั่วงอก ขาดถั่วงอกนะคะ มันก็แซ่บแล้วเนาะ <laughs> อืม อืม ลูกชิ้นที่ทำเองนะ อร่อย อร่อย หยุดไม่ได้ เดี๋ยวจะไปทำให้ลูกสาวอีกถ้วยหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้เขาทำโอทีแล้วทีนี้เขาเลิกงานดึกมา เขามาได้มากินแบบนี้เขาคงจะ สดชื่นนะคะ สดร้อนๆก่อนเข้านอนเนาะ อืม มาทานด้วยกันนะคะ